โอเคนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ จะมา รีวิวสกุชชี่ คอลเลกชันนะที่รวมเลยแหละแล้วจะอันนี้เราอัดสั่งคลิปรวดเลยนะคลิปรวดแล้วอันจะมาที่แกะพัสดุรวมกันที่แกะพัสดุ นี่จะรวมแบบ เก็บสะสมคอลเลคชันแบบแรก นะ ค่ะ เป็นพัสดุไอ้พัสดุที่เราอัดไปเป็นพัสดุอันแรกนะ เราจะมาดูเลยนะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นนี่ค่ะกระเป๋าค่ะอันนี้เราห่อแพ็กเกจใหม่นะ จะลงนะ
อ่อนให้ก็ดี
ค่ะวิปครีมค่ะวิปครีม
น้ำตาเนี่ย หาหมองของรถให้พวก
นุ่มมาก
ตูด
โลดู
ตัวสาราจะมาจาก ผู้หญิงเนี่ย
มันแค่จะเป็นซันเดอริงค่ะ ซันเดอริง ซันเดอริงนุ่มนะเราไม่ขายนะ
ตามมา
เป็นคอลเลคชัน
หลายคน
มันเป็นอะไรที่นุ่มมากโคตรนุ่มเลย slow ด้วย slow นะ สิ slow แบบขึ้นมา โอเคอาจจะยับนะแต่ว่าห่อใหม่
นะ
มีอาชีพเป็นอะไรที่สวยมาก อาจจะเป็นแค่สุเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้ไปนั่นมานะเป็นอีกสกุชชี่นะ ต่อไปนะจะเป็นขนมปังเนย ตัวขนมปังเนยมีตำหนิตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เนี่ย โอเค ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำเอง
ประมาณนี้ก็
นะสโลมาก นี่นะเมื่อกี้ ไปเปลี่ยนพัดลมไปนั่นมาไปหมุนพัดลม นี่นะเป็นขนมปังเนยสโลมาก หอมนะ ขนมปังเนยนุ่มๆกริบ ต่อไปที่แกะพัสดุมา เป็นบัชบัน เป็นบัชบันหน้านี้นะเดี๋ยวหน้าสุดท้ายที่เขามีฝังว่าก็
บอกว่า เลขข้างหลังเลข
ให้เสียงก็ต้องขอโทษนะ นี่นะสโลมาก สโลมากเลย
เป็นของ
สโลมากเราชอบบัชบัน ต่อไปน่าจะสั่งแพนด้าบันมั้งไม่รู้ดิ เดี๋ยวถ้าสั่งอะไรเราจะมารีวิวพัสดุให้ดู มันเป็นสกุชชี่ที่นุ่มมากที่สุดเลย โล เดี๋ยวอันนี้แพ็กเกจห่อไม่ได้เพราะว่า มัน แน่นมากมันใหญ่มาก มันใส่ห่อ
บอกว่านาทีมันมีปีละสามก็
จะเป็นของแถมจากบัชบันนะ กลีบปั๊บ
ละสาม
อ่ะ ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยน่าจะแกะคลิปนี้เลยละกันเนาะ
กับ สาม
เราชอบเก็บของแบบนี้นะ
สาม สามอย่าง หก
หอมมากเอาไปกินกะหรี่ปั๊บแล้วเก็บกินพึ่งไอ้นั่นเสร็จอะ ต้องเหมือนแบบกลิ่นเลยล่ะมัน ทอดเสร็จ ก็หอม มันไม่เป็นแครกเกอร์ แต่มันจะปีรอยตรงนี้เหมือนเป็นตำหนิมังสดไม่ใช่หรอก ตรงนี้มันเหมือนเป็นกลีบเลย กลีบกะหรี่ปั๊บของแท้เลยนะเวลาบีบมันจะนุ่มๆอ่ะ ข้างในเหมือนมีไส้นะ เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละแข็งๆไม่แข็งอ่ะนุ่มๆ นิ่มๆปริงปริง เชียร์จะมาใส่ห่อดีกว่า นะเป็นของแถมจากบัชบัน ที่สั่งมา เดี๋ยวนี่นะโอ๊ยไม่ใช่ นี่คือของทั้งหมดเลย เห็นไหมเอ่ย รู้สึกจะรกรุงรัง นี่หนาเป็นของทั้งหมดเลยสกุชชี่นะ ก็จะเก็บไว้จะสะสมไปเรื่อยๆโอ้อันนี้ก็เป็นสกุชชี่ที่ซื้อมาด้วยแหละ เนี่ย อันนี้นะอันนี้จะเป็นพวกที่ซื้อมา มีวิปครีมมีซาลาเปามีเซนเรแล้วก็ขนมปังเนย ส่วนบัชบังกับกะหรี่ปั๊บเขาแถมมาให้แล้วก็บัชบันซื้อมา โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะ อย่าลืมดูกันเยอะๆนะอย่าลืมเยอะๆโอเค